ลีน่าและหมิวพร้อมแล้วหรือยัง นี่คือช่วงเวลาที่แฟนซีรีส์รอคอยมานานแต่เตรียมใจให้พร้อมเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้อาจสร้างกระแสได้ใหญ่โต มาดูกันว่าเบื้องหลังซีรีส์ใหม่ รักสุดท้าย My Safe Zone ที่สองสาวสวยลีน่า ลลินาและหมิว ณัชชากำลังจะครองจอนับถอยหลังวันอัดอากาศวันแรกวันที่ 24 ตุลาคมนี้ทางช่อง 3 HD เลยทีเดียว แต่ก่อนจะลงรายละเอียดอยากบอกก่อนว่าเรื่องราวความตื่นเต้นนี้ไม่ได้มีแค่ความรู้สึกดีๆ แต่ยังมีแรงกดดันจากการรับไม้ต่อจากดาราคู่ดังอย่างหลิง ออมจากซีรีส์เพียงเธอ Only You ที่เพิ่งจบใหม่ๆ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะตกใจ เพราะมันไม่ใช่แค่ซีรีส์สืบทอด แต่เป็นการทดสอบเคมีใหม่ที่อาจพลิกวิวของใครหลายคน ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าเคมีแบบนี้คืออะไร มันหมายถึงความสัมพันธ์และความคลิกระหว่างนักแสดงบนจอที่ทำให้ฉากดูสมจริงและน่าดึงดูดเหมือนกับในชีวิตจริงที่บางคู่ก็คลิกกันทันที แต่บางคู่ต้องปรับตัวกันนานหน่อยละ นีน่าและหมิวเองก็เป็นแบบนี้ แต่พวกเธอกำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความสนิทเก่าจะกลายเป็นอะไรใหม่บนหน้าจอ สำหรับข่าวนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศงานโปรโมทซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ที่ทั้งสองสาวมาพร้อมความตื่นเต้นสุดขีดเพราะซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายน และตอนนี้ใกล้ถึงวันที่พวกเธอจะได้เห็นผลงานตัวเองออกอากาศแล้วการรอคอยนานครึ่งปีทำให้ทั้งคู่ปลื้มปริ่มแม้จะบอกว่ากดดันน้อยแต่ผิวปากยังคงยิ้มแย้มและที่สำคัญคือการโฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่าที่จะคิดถึงอนาคต เพราะถ้าถามว่าตื่นเต้นไหม ตอบเลยว่าตื่นเต้นสุดๆแต่เฮ้ยนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะพลาดไปเพราะแม้ลีน่าและหมิวจะรู้จักกันดีอยู่แล้วจากการทำงานในวงการแต่การมาเล่นซีรีส์ด้วยกันครั้งนี้ก็ต้องปรับจูนกันใหม่ในหลายๆด้านลีน่าบอกว่ามันง่ายในแง่ที่รู้สึกสบายใจและเปิดใจคุยกันได้ในเวิร์กช็อปแต่หมิวที่เป็นหน้าใหม่ในช่อง 3 ก็ยอมรับว่าการมี partner อย่างลีน่าช่วยให้การถ่ายทำง่ายขึ้นมากแถมยังช่วยส่งอารมณ์ในฉากดราม่าที่ต้องใช้ทักษะเยอะๆ เพราะหมิวเองบอกตรงๆว่าเธอไม่ค่อยมีประสบการณ์แต่พอมีลีน่าช่วยทุกอย่างก็ไหลลื่นไปเองเหมือนกับการมีเพื่อนคู่ใจที่คอยไก ให้กำลังใจในสถานการณ์ยากๆนี้เอง ส่วนลีน่าที่มีประสบการณ์มากกว่าก็เล่าถึงความท้าทายในการเริ่มซีรีส์ใหม่ที่ต้องปรับจูนกับนักแสดงคนใหม่เพราะเธอเองเป็นคน introvert ชอบอยู่คนเดียว ขณะที่หมิวเป็น extrovert ชอบเข้าสังคมแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็หาจุดสมดุลกลางได้แล้วและเข้าใจกันในแบบที่ลึกซึ้งขึ้นหมิวเสริมว่าเรื่องการแสดงไม่ใช่แค่ท่องบทแต่ต้องเข้าใจความหมายของแต่ละประโยคและจังหวะการพูดเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับการสนทนาในชีวิตจริงที่ต้องรับส่งกันอย่างต่อเนื่อง และนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจจะมีคนเห็นต่างเพราะซีรีส์เรื่องนี้มีฉากรักเลิฟซีนที่ค่อนข้างเข้มข้นลีน่าบอกว่ามันเป็นเลิฟซีนระดับสูงที่เธอเองไม่เคยเล่นมาก่อนและหมิวก็เช่นกันแต่การเตรียมตัวไม่ได้ยากเย็นอะไรมากเพราะผู้กำกับพี่อุเข้าใจพื้นฐานของทั้งสองคนดีและออกแบบฉากให้เหมาะสมกับความสามารถของพวกเธอหมิวบอกว่ามันเหมือนการคิดย้อนหลังว่าฉากนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อให้แสดงออกได้อย่างดีลีน่าเสริมว่าต้องยกเครดิตให้ผู้กำกับที่ประเมินเลเวลของทั้งคู่ได้แม่นยำแต่มาถึงเรื่องกดดันที่สำคัญที่สุดการรับไม้ต่อจากหลิงออม นี่คือส่วนที่อาจจะเป็นข้อถกเถียงเพราะบางคนอาจคิดว่าการสืบทอดคู่รักจากซีรีส์ดังอาจทำให้ซีรีส์ใหม่ถูกเปรียบเทียบตลอดแต่ลีน่าและหมิวเลือกที่จะโฟกัสที่งานของตัวเองมากกว่าและอยากให้ทุกคนจับมือเดินไปด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็พร้อมเผชิญแต่เฮ้ยนี่อาจจะเป็นมุมมองที่หลายคนไม่เห็นด้วยเพราะบางคนอาจบอกว่าการโฟกัสปัจจุบันอาจไม่เพียงพอในวงการที่ทุกอย่างถูกวิจารณ์อย่างหนักถ้าคุณคิดแบบนั้นหรือไม่บอกเราในความคิดเห็นสิ ทั้งสองยังบอกด้วยว่าก่อนซีรีส์ออกอากาศทุกคนยังบอกว่าคิดว่าเรื่องนั้นออนไลน์ไปแล้ว เพราะเห็นหน้าลีน่าและหมิวในฟีดข่าวบ่อยๆแต่จริงๆแล้วยังเลยวันที่ 24 ตุลาคมนี้เท่านั้นเองและตอนนี้ก็แฮปปี้มากๆที่ได้ใกล้ถึงวันนั้นลีน่าบอกว่าทุกคู่รักจะมีเคมีเฉพาะตัวและซีรีส์นี้จะนำเสนอเคมีใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นเพื่อนสนิททำให้ฉากรักดูสนุกและไม่เหมือนใครหมิวเสริมว่าถ้านอกจอพวกเธอสนิทกันมากคุยกันได้ทุกเรื่องและสิ่งที่เห็นบนจอก็คือตัวตนจริงของพวกเธอเอง สรุปแล้วซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone ติดตามได้ทุกวันศุกร์ทางช่อง 3 HD เริ่มตอนแรกวันที่ 24 ตุลาคมนี้แต่ก่อนจะจบอยากถามคุณหน่อยคุณคิดว่าการโฟกัสปัจจุบันแบบที่ลีน่าและหมิวทำจะช่วยให้ซีรีส์นี้ประสบความสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าการเปรียบเทียบกับซีรีส์ก่อนหน้านี้จะเป็นข้อเสียที่เลี่ยงไม่ได้ ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของพวกเธอบอกเราในความคิดเห็นได้เลยสนุกกับการอภิปรายกันสำหรับข่าวต้นฉบับสามารถอ่านได้ที่ลีน่าหมิวตื่นเต้นซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone ลงจอกดดันรับไม้ต่อหลี งออม https://www.kz.co.th/entertainment/new9981916? source=land today and medium =footer click และอย่าลืมติดตามข่าวบันเทิงล่าสุดได้ทุกวันที่นี่เว็บไซต์ https://www.kz.co.th https://www.kz.co.th/question?source=land today and medium =footer_click.